สวัสดีครับ อยู่กับผมหมูน้อยร้อยท่อนะครับ วันนี้ก็ อันนี้ พามาดูครับ คันนี้ รถลูกค้าเสี่ยอันครับ อันนี้อยู่ไหนนะพี่เลิฟ สุพรรณ ลูกค้าสุพรรณครับ หัวสมอ เครื่อง JO84 ครับ J2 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 คันเร่งบนครับ กำลัง ลงสีกระบะเลยครับ ภายใน สวยงามครับคันนี้ เครื่อง J2 คันเร่งบน แรงเหลือๆนะครับ กำลังลงสีกระบะอยู่เลย เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งครับ ไปดูคันนี้ก่อน ได้ชาร์จใหญ่เทะ ได้ชาร์จใหญ่เทะ ดูการต่อดั้มครับ มาตรฐานครับ ดู กระบอกดั้มน่าจะเป็นแกนใหญ่นะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน น่าจะใช่ ลงรองพื้นแล้ว เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งครับ อันนี้สวย สวยๆครับ ถือว่าลูกค้านี่ เลือก ไม่ผิดครับ ดูเสา ปกตินี่เสานี่จะวางบนนี้นะ วางบนพื้นตรงนี้ครับ ตัวนี้เขาบากลงมา ให้มันอยู่ตรงนี้ ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ กันเสาหักได้ครับ แล้วก็ดามในอีก ดูเหล็กครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอุปกรณ์ติดลายครับ กระดาษกาว อยู่ที่ว่าลายไหนใช้กระดาษกาวเบอร์ไหนเบอร์ไหนครับ คันนี้สุพรรณครับ ลูกค้าสุพรรณ เดี๋ยวพาไปดูอีกคันครับ ฝาข้างนี้จะเป็นพับเข้าในนะครับ พับเข้าใน นี่จะเป็นเหล็กแผ่นแล้วก็พับให้ปลายมันมาอยู่ข้างในครับ แล้วก็เชื่อม ข้างนี้เหมือนกันครับ ให้ปลายพับงอเข้ามา พับเข้ามา จะอยู่ลักษณะนี้ครับ เนี่ยผมชอบฝาข้างแบบนี้แหละ สวยดี คันนี้ก็จะเป็นหน้ายักษ์ครับ หน้ายักษ์ เดี๋ยวพาไปดูเครื่อง ไปชมเครื่องกัน คันนี้ฮีโน่หน้ายักษ์ครับผม JO8C ตัวนี้ J2 เหมือนกันครับ เครื่องเหมือนกัน คันเร่งบน เครื่องเหมือนกัน คันนี้จะเป็นหน้ายักษ์นะครับ หน้ายักษ์แบบไหนเดี๋ยวมาดู นี่ โอ้ คันนี้ลงสีพื้นนะครับ สีพื้นสีเหลืองเดี๋ยวจะทำ ช่างจะทำลายแล้ว อันนี้คัสซีเลี้ยวหลังหรือเปล่า เลี้ยวนิดหน่อยครับ มาตรฐานนะ ดู ดูลงสีแล้ว ลงสีเหลืองแล้ว คันนี้ลูกค้าสุรินทร์นะครับ ลูกค้าสุรินทร์ รอติดตามชมได้เลยครับ ลงสีเหลืองแล้ว เอ๊ะ ช่างเขาใช้กาขนาดไหนน้อพ่นสี ตัวนี้หรือเปล่า ขาดั้มด้านหลังนี่จะเป็นแบบขาคู่นะครับ ด้านนอกก็จะดามเหล็ก สวยงามครับ โอ้ ดู ระบบเบรก สายไฟ รถนอกก็จะอย่างนี้ครับ สายไฟอุยุอัญะ นี่นี่นี่ครับ มาดู ข้างๆ เหล็กกระดูก มีการหลบ นี่ครับ เฉียง คันนี้ลูกค้าสุรินทร์ คันนี้ลูกค้าสุรินทร์ครับ รอชมได้เลย คันนี้เมกาครับ เมกา เมกา น่าจะเป็น คันนี้น่าจะขายแล้วหรือเปล่า แต่ไม่น่าจะใช่รถลูกค้าเสี่ยอั๋นนะ คันนี้ รถล้นอู่เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูสีเขียวครับ เดี๋ยวพาไปดูสีเขียว สีสะดุดตาเลยครับคันนี้ อือหือ สีเขียว สวยงามมากเลยครับ ฝาข้างนี่เขาจะไม่โป๊นะครับ เขาจะเน้นแบบเชื่อมเต็มแล้วก็พ่นไปเลยครับ อันนี้เมกา อะไรเนี่ย JO8C อะไร คันเร่งข้างครับ บุรีรัมย์ด่วนกระบะ3เมตร50เห็นไหม กว้าง2เมตร12ฝาข้าง55ฝาท้ายเปิดได้ไฟท้ายยึดกระบะ ลายกระบะจัดเต็มนะจ๊ะหนูเอาให้สวยนะคัสซีสีดำสีรถสีเขียวบิ๊กเบนซ์อะไรเนี่ยอ๋อแล้วอันนี้น่าจะเป็นรหัสสีครับกระบะเอาให้สวยเอาให้ดีนะจ๊ะหนูอ๋อนี่ยังมี <laughs> บุรีรัมย์ไข่โนคันนี้ไปแถวไหน
ใช่ คันที่ใครทำ ที่นั่นก็ จำไม่ได้
อำเภออะไร สีเขียว
ที่ออกทางสีขาวไปแล้วคันหนึ่งจำไม่ได้
อยู่นางรองหรือเปล่า
น่าจะ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ